สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์ที่เพิ่นของรัชกาลที่เก้าของรอเก้าพ่อหลวงเฮาอะครับพี่น้อง อันนี้นี่คือปีสองพันห้าร้อยห้าครับพี่น้อง ก็รวมแล้วก็ห้าร้อยห้าก็บวกลบคูณหารเบิ่ง นี่ก็นี่นี่ก็อีกเหรียญหนึ่งครับ สวยงามนี่คือฉลองราชของราชห้าสิบปี ปีสองพันห้าร้อยห้าร้อยสามสิบเก้าพี่น้องสามสิบได้ล่ะ <laughs> ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออืมสองพันห้าร้อยสามโอ้ยตาแก้วก็ดีข้อมูลบ่เต็มเลยสองสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าประมาณนี้เด้อพี่น้อง อาจสิบ่ถูก <laughs> อันนี้เหรียญสลึงครับนี่สวยงาม อืม อันนี้ก็เพิ่นเซาใช้แล้วครับ นี่ของรอเก้าพ่อหลวงเฮานี่ เหรียญห้าบาทครับเก้าเหลี่ยม อันนี้ก็ยังใช้อยู่เลยครับ นี่ยังใช้อยู่ในตลาด แต่ว่าตาแก้วเห็นตาแก้วเก็บไว้ครับพี่น้อง อันนี้เหรียญสุวรรณหงส์ครับ นี่กลุ่มสุวรรณหงส์ครับ กลุ่มสุวรรณนี้ อันนี้ ตัวนี้ของราชอายุพระชนมายุครบแปดสิบพรรษา ปีสองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยห้าห้าสิบพี่น้องอืมอันนี้คือเหรียญเหรียญห้าสิบตังค์ครับพี่น้องห้าสิบตังค์ปีสองพันห้าร้อยครับพี่น้องนี่สองพันห้าร้อยอืมอันนี้ก็ห้าสิบตังค์นี่ครับพี่น้อง ปีสองพันยี่สิบสามนี่ใหม่ๆอยู่ อันนี้ก็เหรียญสลึงครับพี่น้องสองสองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยนี่ครับพี่น้องนี่เหรียญของแม่หลวงเฮานี่ครับ นี่ อาหารโลกปั้นอาหารนี่ครับ สวยงามครับ นี่สองลาดครบยังยังใส่อยู่ด้วยครับ แต่แก้วเห็นก็เลยเก็บไว้ซื้อดอกนี่พี่น้อง อืมสองลาดครบห้าสิบอันนี้เหรียญห้าสตางค์ครับพี่น้องห้าสตางค์นี่ฉลองราชคือกันพี่น้องฉลองเนื้อราชอันนี้สองพันห้าร้อยครับพี่น้อง เหรียญสลึงหนึ่งครับพี่น้องนี่ยี่ห้าสตางค์เหรียญเก่าควรสะสมด้วยพี่น้อง เก็บไว้ให้ลูกหลานเอาเบิ่งต่อไปอาจสิมีคุณค่าราคาสูงครับพี่น้องเก็บไว้ให้ลูกหลานเฮาครับ พี่น้องเอาขอบคุณเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งนำตาแก้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ